ที่เราจะมาขุดทรายกัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง NinNai Channel นะคะ ตอนนี้พี่นินป๊าป๊าแล้วก็น้องนายนะคะ เริ่มขุดทรายกันแล้วเพื่อนๆ
เราจะทำเกาะ
<laughs> ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังขุดทราย พี่นินช่วยป๊าป๊าดิไปนั่งในนั้นทำไมอะ
เฮ้ย
<laughs> นายนายมานี่นายครับ ดูป๊าป๊าขุดทรายกันนะคะเพื่อนๆดูดิ
ตอนนี้นี่ก็จะ
อ้า
แต่วันนี้คุณก็ ในน้ำทะเลว่า เพื่อนๆตอนนี้นี่กำลังขุดทรายเดี๋ยวเข้าไปในนี้นะคะ
ตอนนี้ป๊าป๊าก็ทำการขุดทรายให้เรานะคะเพื่อนๆพี่นินก็ช่วยเพราะป๊าป๊าทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แดดแรงมากวันนี้คนเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู ดูป๊าป๊าขุดต่อป๊าป๊าขุดแอ่งอะไรนะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน จะเอามาไว้ตอนนี้ นี่จะล้าง นี่ทำการล้างมือนะคะ
พี่นินจะทำการล้างมือ
ว้าย
<laughs> เพื่อนๆดูพี่นินดีเนี่ยน้ำได้เข้าหน้าแล้วนะ เอ้า เอ้า <laughs>
เล่นน้ำเลย
ทำอะไรนะครับ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำเล่นเหรอครับลูก
น้ำอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
โอ้ยพี่นายเต็มขาแม่เลย
เพื่อนค่ะมาดูใต้เปียกนี่คะดูใต้เปียกนะคะมันจะมีน้ำ เนี่ยมีน้ำนะ
อันนี้เราอยู่กันที่ชายหาดบางแสนนะคะ
เพื่อนมาดูมันมีแบบส้มนะ
พี่นายทำอะไรลูก
นี่จะช่วยคุณป๊าป๊า เอ๊ะยันหนูเอา
นุ่นพี่นายไปช่วยป๊าป๊าขุดไปลูกไป พี่นายช่วยป๊าป๊าขุด พี่นินช่วยป๊าป๊าขุดนะลูก
เพื่อนดูนี่สิคะ
เพื่อนเพื่อนป๊าป๊าขุดแอ่งแล้วเออพี่นายช่วยป๊าป๊าแล้ว
นะคะมันจะมีน้ำอยู่ด้วย เนี่ยเพื่อนมัน
ป๊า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 เรามาขุดน้องนินเราก็เอาน้องนิน ไอ้นี่แม่นอนเหมือนนางเงือกไหมป๊าป๊า
ฝังเลยแหละ
อ้าวป๊าป๊าจะฝั่งนินนินแล้วเพื่อน
น้ำมันมีน้ำอยู่ในนี้ด้วย
ๆหรอคะ
นี่ค่ะ
เพื่อนๆดูพี่นินเล่นสิคะพี่นินทำอะไรเนี่ย
ขุดหลุม
<coughs> นี่ นี่เพื่อนๆ อันนี้ของ อันนี้ของเราใช่ปะ อันนี้ของเราใช่ปะ นี่เดี๋ยวแม่จะทำเป็นปราสาทโอ้ยน้องนายเรามีเรามีไอ้นี่ด้วยลูก เรามีเรามีตัวอะไรน่ะ อันเนี้ย นายมานี่นาย อ๋อปลาหมึก
ด้วย
นายจะไปเล่นน้ำเลยอย่างเดียวเลยเพื่อนๆ
พี่ขอน้องไปเล่นด้วย
อ้าวพี่นายน้ำเข้าปาก เค็มไหม ไปพี่นายไปช่วยป๊าป๊าขุดกันเร็ว นู่นป๊าป๊าทำอะไรแล้วน่ะ
นี่จะเอากิ๊บเป๋ปลาตัวไหน ปลาฟันนี้
ป๊าทำอะไรเนี่ย
ทำตาตา
อุ้ย นี่ มีอันนี้ออกออกมาด้วยเพื่อนๆ ดูดิป๊าป๊าทำอันนี้มีน้ำออกมาด้วย
ทำเด้ทำเด้
บ๊ายบายดีกว่า ไปเล่นกันต่อแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง NinNai Channel นะคะ <laughs> บ๊ายบาย นินบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย